จบบริเวณนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กูจะเปิดตาแล้วนะฮะไม่เปิดซ้ำอืม
ครับ
บอลมันมีเสียงเด็กมารอกูเลยมันบอกหิว มันมีเสียงเด็กมา ว้ายไอ้บอลเว้ยแม่งกูเปิดตาปุ๊บมาอีกแล้ว บอลโอ้ย โอ้ยเหี้ยกูเข้าร่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช้าช้าช้าพี่ช้าช้า
บอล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 กูมาถึงกูนอนเลย ใจเย็นๆนะเรานะกูเรียกรวมพลอยู่ตรงนี้ ต้องเอานมให้กินก่อนนะ
พี่เข้ามาข้างล่างเหรอ
เออไม่รู้มันโผล่มาตรงนี้อะ มันโผล่มาเองอะมันอยู่ๆก็โผล่มาตรงจุดที่เหมือนเด็กมันจะกินขนมกินนมมึงจำได้ไหมวันนี้กู เว้ย บอลมีเสียงวิ่ง มีเสียงวิ่ง
ได้ดิจำได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินอะไรวะ
เสียงหัวเราะหรือเปล่าหรือเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ แต่ได้ยินเหมือนเสียงวิ่งอ่ะวิ่งเหมือนวิ่งไปทั่วเลยอ่ะเหมือนดีใจอ่ะ ข้างหลังอะไรล่ะ ไม่มี ข้างหลังอะไรบอล ไม่มี เหี้ย ใครครับ บอลมันมีเสียงว่ะ แต่ซึ่งมันอยู่ใกล้กูมาก มันอยู่ใกล้กูมากบอลดูก่อนนะ บอล มือบนกระจก ไหนวะ มือบนกระจก ว้าวว้าว กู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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็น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  เลยดูให้เห็น
ไปอย่าให้มันไปอย่าให้มันหายไปเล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 ยไปดูไปดูไปดู
ดู กูรีบอยู่กูรีบอยู่กู บนคือ บนคือมีอะไรวะบอล บนคือมีอะไร โอ้โหเฮ้ย
คือไกลๆตรงหน้าประตูเกือบเกือบหน้าประตูอะ
โอ้โหกูแม่งกูจะช็อกทุกคนนะ มามามาพี่ไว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 เวลาเราน้อยพี่ เวลาเราน้อยครับอ่ะ มันใกล้จะเที่ยงคืนแล้วยิ่งแรงว่ะเจ้อ
ใช่
ทำไมมันแรงขึ้นแรงขึ้น แล้วที่มัน เหมือนป้าแกบอกอะ ถึงตีหนึ่งโอนเข้า wallet สามร้อยไม่เป็นไรพี่เก็บเก็บไว้ดีกว่าพี่ เก็บเก็บเงินพี่ไว้ดีกว่านะพี่นะ อันนี้มีคนโอนมาให้โดยที่ไม่ไม่ไม่ได้บอกต้องโอนตีหนึ่งอะไรเลยพี่เนี่ยเนี่ยพี่ เนาะเขารู้การทำงานผมอะผมก็เต็มที่ทุกงาน นะครับนะฮะ นะฮะเมื่อกี้พี่ภาสินีโทรอินเพิ่งโอนมาให้นะพี่นะเก็บเก็บไว้พี่เกรงเกรงใจพี่ นะครับนะฮะเนี่ยโอนแบบโอนมาส่วนตัวเลยอะพี่ดูนะผมไม่ได้มีโม้หรอก เขาคนคนทำงานเขาเห็นเลยพี่นะฮะเนี่ย ดูพี่ภาสินีอะ ปุ๊บโอนมาให้เนี่ย สนับสนุนน้ำกองค่ะว่าบีสามร้อย เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือคนที่เขารู้ใจเลยเขารู้เลยว่าผมทำงานแบบไหน แล้วผมเหนื่อยแบบไหน เนาะไอการที่วันก่อนมีคนโอนโอนค่าน้ำน้ำกองมาให้สองบาทด้วย
โอ้โห
จริง กูเปิดให้มึงดูป่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูนะแป๊บนึงนะ จริง มีคนโอนค่าน้ำกองสองบาทพี่โอนมาทำไมผมถามจริง ซื้ออะไรได้เอาจริงๆผมไม่ได้ดูถูกเงินหรอกแต่ว่ามันผมบอกแล้วว่าถ้าเดือดร้อนอย่าโอน ไม่ได้จำเป็นไม่ต้องโอนนะพี่นะนะครับนะฮะ คนที่สะดวกคนที่มี ใครสนับสนุนก็ดีใจใครไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไร นะครับพี่นะผมทำใจได้ผมเข้าใจ นะพี่นะแต่ว่าโอนมาแบบเนี้ยสองบาทผมไม่รู้โอนมาทำไม อืม นะพี่ดูนะ อืม เนี่ย เนี่ยพี่ดูดิ เนี่ย สองบาทผมไม่รู้โอนมาทำไมพี่แล้วพี่ดูผมใช้น้ำน้ำเซเว่นกันเนี่ย เนี่ย เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยอ่ะเนี่ย อ่ะ เอาดูเอาเองนะพี่นะ นะครับนะฮะสองบาทพี่โอนทำไมผมถามจริง คือโอนให้ผมเปลือง transaction เหรอเอาจริงนะนะฮะ อย่าอย่าโอนเลยพี่จริงเชื่อผมมันลำบากปะอ่ะเถอะลุยดีกว่าเฮ้ยเฮียลืมแชร์ตัวเองแป๊บนึง เดี๋ยวกูก็ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง คิดเยอะ แล้วอยู่ในยุมหัวนะพี่นะเลื่อนลงมานะพี่นะนะครับนะฮะห้าร้อยยี่สิบสามคนกดถูกใจอยู่สองร้อยสิบหกคนกดถูกใจแล้วกันนะพี่นะใครสะดวกกดถูกใจสะดวกกดก็กดนะพี่นะใครไม่สะดวกไม่เป็นไรนะพี่นะใครคอมเมนต์สะดวกคอมเมนต์พิมพ์ตามต่อนะพี่พิมพ์ว่าอะไรก็ได้พิมพ์พิมพ์มาเถอะนะ พร้อมพร้อมแชร์แชร์อะไรกดแชร์นะพี่นะอ่ะมามาไวๆอ่ะแชร์แค่นี้นะพี่นะมันเห็นกันเองอะไรพี่นะครับนะแค่นี้มันก็ดูรู้แล้วพี่ใครแชร์ไม่แชร์นะพี่เนาะง่ายๆนะครับไป ลุย ไปไปเจอเจอนะฮะมีพี่ๆบางคนก็เพิ่งมาดูเราเขาก็ไม่เข้าใจหรอกแต่เขาจะหาว่าเราบ่นทำไม นะพี่นะ อืมแล้วที่ผมไม่ได้ไลฟ์ให้ถึงตีหนึ่งก็ต้องกราบขออภัยนะพี่นะเอาไว้เดี๋ยวผมมีผู้ใหญ่สนับสนุนใจดีผมจะไลฟ์ให้ละกัน นะพี่นะ ผมไลฟ์ได้หมดแล้วพี่ไลฟ์ยันตีสี่อ่ะถ้ามีคนสนับสนุนนะ นะพี่นะไป เจอเจอ เลือกห้องเลย แล้วมันเปิดตรงหน้าเลยอะ เปิดต่อหน้าเลยอะไปเวลาเราน้อยเจอเลย เดินเลย ไม่เสียเวลา บอลประตูมันเปิดต่อหน้าเลยว่ะ เสียงใครเจอเสียงใคร ดูดิ เฮ้ยเสียงแปลกๆเสียงแปลกๆเสียงใคร เจอ มึงดูดิ ปิด แล้วอันนู้นเปิดกว้างขึ้น แต่นี่แม่งเปิดอย่าเด้อ สาธุดวงจิตดวงวิญญาณใจเย็นๆเด้อ นะครับพี่ใครพร้อมพิมพ์พร้อมผมหน่อยพี่ขอคนละคอมเมนต์แล้วกันนะตอนนี้นะพี่นะช่วยกันนะคนละคอมเมนต์พิมพ์เขาพร้อมมาหนึ่งคอมเมนต์นะพี่นะใครแชร์ให้กราบขอบพระคุณพี่รักครับใครแชร์ให้กราบขอบพระคุณรักนะพี่นะ เจอมี เหมือนทะเลาะกัน เจอฟัง ระวัง เฮียเสียงเหมือนการทะเลาะกันเลย เสียงเป็นการเหมือนจำลองให้เรารู้ว่ามันทะเลาะกัน บิงบิงอยู่อยู่พี่บอลอ่ะมันตอนที่เขากวักมือเรียกอ่ะมันเป็นไอ้ซอสมะเขือเทศเต็มหน้า เขามีรอยช้ำเขียวอะไรปะวะ มันเป็นการเหมือนการทะเลาะกันอ่ะแล้วก็ได้ยินเสียงแก้วแตกดังเพ่ง ไม่รู้ว่าบิงมันเห็นนะ อืม ไปเดินไปเจ้าขึ้นเลย ลุยเวลาเรามันน้อยไง จริง ไม่รู้จะต้องขยับเวลาลงครึ่งชั่วโมงไหมจะได้ไรได้พอดีสามเพจ เดินอึ๊บอึ๊บ เจอ หยุดก่อนดิ เสียง มึงไม่ได้ขยับใช่ไหม
ไม่
มึง กูไม่ได้ขยับร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปขึ้นไป เอาให้คนเห็นเอาให้คนรู้ เอาให้คนเห็นให้คนรู้ เดินไป อืม สาธุดวงจิตดวงวิญญาณ
เฮ้ย ใครอ่ะ
เธอ อะไร
มีเสียงตรงหน้าต่างเลยอ่ะ
ไหน
มีเสียงเคาะหน้าต่างอ่ะ
ขนาดต่างมันจะเคาะได้มันมีเป็นมุ้งลวดเหล็กเป็น
เสียงเสียงเคาะมาจากข้างนอกอ่ะ
เป็นเหล็กเป็นอะไรมันออกไปไม่ได้
เฮ้ย เขาเห็นเงาข้างในห้องอะ
เงาในห้องเธอ ไม่ดูที่มีใครไหม เวฟ ไม่มีเธอ
เนี่ย ไปเสียงอ่ะ
กูขอดูก่อน ไหน สู้กล้องกูสว่างกล้องกูชัดมาก กูบอกเลยว่ากล้องกูชัดสุดๆสู้ ไหนอะ
เหมือนหน้าต่างมันเปิดเลยอ่ะ
เปิดได้ยังไง
ใช่ไหม เฮ้ย
ไอ้เจอ สู้ กูยิงเป็นปืนรัวเลยสัตว์ อะไรวะ
ฟ้ามันเหมือนมันขยับอ่ะ
ไอ้หน้าคนเหรอ อะไรอะตรงกระจกอะไรอะพี่ไปดูเลยดิพี่ไปดูให้หน่อย
ไม่รู้ เข้าไปดูเข้าไปดูไปดูไปดู เข้าไปดูเลย ซูมไม่ทันใจเลยสัตว์ชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ซูมไม่ทันใจ
เฮ้ย ป้า ป้า
เจอเจอเจอ
เจอยังอ่ะเจอยังอ่ะ
ไม่ เชื่อแล้วเชื่อก็ได้ แต่มันเป็น มุ้งลวดเหล็ก
โอ้
อืมเหล็กมันเป็นมุ้งลวดไอ้เจอ
ป้าจะจะจะโอ้โห
มันเป็น มันเป็นมุ้งลวดนะมันเป็นเหล็กเจอ
แล้วไปไปปิดกลับด้วย
แล้วมันลงลงไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้เจอ สติสมาธิอืมตั้งจิตตั้งใจ ผีเขาแค่มาขอบุญเขาเขามาขอส่วนบุญเราเข้าใจป่ะเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปใส่เลยอืม มีมือในกระจกกระจกไหนวะ ไหนกระจกไหนมือ ไหนกระจกไหนวะ
หมี
พี่ชุดไม่ใช่ชุดนะมันเป็น
เฮ้ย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 
เชือก พี่ประตู ปิดเอง
เฮ้ย
เขาเห็นเหมือนผมอะมุ้งลวดแต่เขานึกว่ากระจกก็ได้
ป้า
ไม่ใช่กระจก มันคือมุ้งลวดพี่ มันคือมุ้งลวดมันคือวิทยาศาสตร์พี่ มันคือมุ้งลวดเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไป สาธุดวงจิตดวงวิญญาณใส่เลยเดิน อืมเจอ
โอ้โห ป้าไม่เป็นไรกันอ่ะ
ก็กูบอกแล้วว่า ของแท้ มันของแท้ สติ เมื่อกี้ไม่ได้มีมือโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม เอาเว้ยดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ พุทธังเปิด
เอาแล้ว เขาบอกว่ามี
อืม
มีชุดขาวอยู่ตรงหน้าต่าง
มันเป็นเชือกบอลเป็นเชือกขาวๆไม่ใช่ชุด แต่ตอนเนี้ย แต่ว่าลมแม่งไม่มีกระดิกเลยนะ ไม่มีกระดิกเลยนะลมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ป้า
อะไร
อะไรทำไมอ่ะ
ว้าวอุ้ยจะไม่จะไม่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 เขาใส่เขาใส่เลยเขาใส่เลยเขาใส่เลย
อะไรอะ
ไม่ใช่มันมี เมื่อกี้เหมือนเส้นผมหรือ
อะไรห้อยลงมา
มือ หรืออะไรห้อยลงมาจาก จากบนเพดานน่ะ มันเป็น มีอ่ะ มีอะไรอยู่บนเพดาน จะเจอ มีอะไรเดินเข้าไปดู
มีไหม
มันจะเปิดปิดเองได้ยังไง เดินเข้าไปดูเลย มันเปิดปิดเองไม่ได้เจ้อ
เฮ้ย
มันเป็นหลังคา
ใช่หลังคา
ก็กูบอกแล้วมันคืออืม เจอ โดนหรือเปล่า
เออ
เชือกหรือเปล่า มีเชือกไหม
ไม่มี
แล้วประตู มี อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
จะจะจะล้ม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 ระวังระวังล้มหรือเปล่า ดูดีๆเจ้า
โอ
ล้ม้
ย
เปิดปิดเองต่อหน้า
คืออะไรมันคืออะไร
ไม่รู้เป็นเหมือนแผ่นสังกะสีหรือ เชี่ยต่อหน้าเจ้า
เฮ้ย
ชัดพอไหม
เฮ้ยป๊า
ชัด ชัดพอ
โอ้โห
ชัดพอไหมเจ้ออันนี้ชัดพอไหม เออ เป็นไปไม่ได้เพราะประตูมันปิดเมื่อกี้ประตูมันปิดอยู่อย่างนี้เจ้อ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเปิด
ใช่
ถ้าแน่จริงเปิดดิอะเมื่อกี้ประตูมันปิดอยู่อย่างนี้มันเป็นมันไม่มีทางเว้ย เจ้อ วันหลังไหม มันจะเที่ยงคืนแล้ว อืม ขออีกที กูขออีกทีหนึ่ง
หน้าต่างมันปิดอยู่ไม่ใช่หรือวะ
ใช่ พี่ขอบคุณพี่พี่ภาสินีด้วยนะพี่นะ นะสนับสนุนค่าน้ำกรองน้ำกองมานะพี่นะใครเวลาใครสนับสนุนค่าน้ำกองมาผมไม่ได้เอ่ยปากขอบพระคุณขอบขอบขอบคุณใครขอขอโทษด้วยนะพี่นะนะครับแล้วก็ขอบพระคุณพี่เอ่อเมื่อวานวันก่อนนะพี่นะพี่เพนคนมักม่วนนะพี่นะ เจอ ชัดมาก ชัดมาก
ป๊า
ชัดมาก เดินผ่านกูไปเลย
มันไม่ใช่จะเที่ยงคืนแล้วมันเที่ยงคืนสองนาทีแล้วพี่
ป๊า
เที่ยงคืน เจอเจอเจอไม่เชี่ยไม่เอาไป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 สัตว์แรงแล้วแรงแล้วแรงจัดเลยทีนี้แล้วเดี๋ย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 วเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูด้วยโอ้ยเชี่ยลบ แป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึง
ใจเย็น
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว ไอ้เชี่ย เราสองคนบ้าหรือเปล่าวะยืนให้ผีหลอกอยู่กันน่ะ
ใช่ไง
แม่ง เจอ สามสองไปเจอเชี่ยไอ้พ่อพี่พี่พลดูอยู่เปล่าวะพี่พลโอ้ยเชี่ยรอกูด้วยไอ้เจอไอ้สัตว์เดี๋ยว โอ้ อยู่กันครบใช่ไหมไม่ได้มีใครแกล้งพวกกูใช่ไหม พี่พลแกล้งหรือเปล่า ไอ้บิง
อยู่กับพี่บอลเนี่ย
โอ้ยกูบอกเลย
ออกวิ่งอ่ะผมวิ่งไว
มึงมึงเข้าไปแกล้งกูมาใช่ไหม บิง โอเคยัง พี่พลเป็นไง ประสบการณ์ครั้งแรกอ่ะมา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  มามายืนยืนกับพ่อมามามา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขาไปยืนด้วยกันเลย หันหันไปทางนี้ เดี๋ยวจะหันไปทางต้นไม้ด้วย มาเดี๋ยวมีแสง เออ นี่นี่หันไปทางนี้ เออ คือบรรยากาศมันควรเก็บไว้ไงไลฟ์นี้ก็ถือว่าเป็นไลฟ์ที่สองของบิง ก็เป็นคนที่มีความเชื่ออยู่แล้วล่ะ ส่วนเจเจอ อยู่มาจนไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะแต่คนที่เหมือนคนดูอยู่ที่บ้าน และซึ่งเป็นครั้งแรก นะคุณพ่อพูดให้ฟังหน่อยมีเชือกไหม มี
ไม่มี
คุณพ่อมีเชือกไหมตอนเดินเข้าไปมีเชือกไหม ผมมีไหม
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ผมมีเชือกไหม เจอมีเชือกไหมไม่มีนะพ่อนะ confirm แทนคนอื่นนะ นะฮะ ประตูหมดเวลา เอ้ย พี่หนุ่ยพี่ธนิตแกเออพี่พี่หนุ่ยก็โอนข้ามกองมาช่วยนะเออพี่หนุ่ยขอบคุณมากนะพี่นะคือมีหลายท่านที่ ชอบเอ่อพิมพ์มาทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็พิมพ์มามั่วซั่วไปหมดพิมพ์เละเทะพูดง่ายๆต่อไปคือผมก็จะบอกแอดมินคือบล็อกอย่างเดียวไม่ต้องดูนะเอาเป็นว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราทำธรรมทานเราไม่อยากมีมารมาขวาง นะพี่พี่พี่พล เวลาเราทำบุญเราก็ไม่อยากมีมีมารมาขวางนะ แล้วล่าสุดพี่ผมไปไก่เจอมา ไป รางรถไฟ ที่นั่นก็เป็นประวัติจริง แล้วคนก็กำลังไปทำบุญ กันแล้วก็ถูกรถชนตุยหมด เนี่ยพี่เพราะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็อันตราย อันตรายจริงถามถามพี่พลได้นะตอนตั้งแต่วันแรกผมไปเอาเจอมาผมบอกเลยว่าพี่มันอันตราย แต่ก็เหมือนเหมือนเรามันรุ่นพ่อสองคนอ่ะเราก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าเราอยากให้เด็กๆอ่ะมันโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ เจอกับโลกของความเป็นจริงได้ เพราะโลกบนความเป็นจริงมันน่ากลัวกว่านี้อีก เจอทั้งคนเอาเปรียบเจอทั้งคนไม่ดีเจอทั้งคนกินเกียนเจอทั้งคนไม่ดีเอาง่ายๆมันมีกว่านี้ลูกหนูจำไว้เลยบิงไอเจอด้วยจำไว้เลยลูก เจอสารพัดจะเจอชีวิตมันเจอแรงกระแทกเจอทุกอย่าง เนาะแต่ไลฟ์เราเนี่ยอย่างที่เราบอกเราไม่มีไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรแต่ขอตั้งใจอยากทำให้เป็นธรรมทานแล้วก็ขอพี่ๆเพื่อนทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็รับชมเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงนะพี่นะเข้ามาดูแล้วก็คือเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงนะครับเนี่ยอะไรที่พี่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ผมอาจจะจ้างคนไว้ข้างในสามร้อยคนก็ได้ นะพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปโฟกัสกับว่ามันคือผี พี่โฟกัสว่าพวกผม เดินแล้วพี่สนุกไหมพี่ชอบไหมเนาะพี่เนาะถ้าพี่โฟกัสกับมันมากมันก็จะเครียดนะพี่นะเพราะบางทีผมไปผมก็ไม่ได้เจอสถานที่ก็มีทั้งแรงและไม่แรง เนาะบางที่ก็แรงพี่พี่พลวันไหนไปเดินเรือปะ อยากไปเดินเรือไหม
โลเรือใช่ไหม
เออเอ้ยเอ้ยเจอเจอ พี่พลวันไหนเราไปเดิน โรงแรมทับแดนประหารกันดีกว่าเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมหาค่าหาตังค่าโลใจ ทุกที่ทุกที่มีค่าใช้จ่ายหมดครับ ที่นี่ก็มีค่าใช้จ่ายอ่ะก็เห็นเห็นกันอยู่ นะมีมีค่าใช้จ่ายหมดไม่มีฟรีนะพี่นะนะครับนะน้อยน้อยที่ก็มันก็มีที่แบบอะไรเงี้ยอาจจะมีแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็พยายามไปหาที่ฟรี <laughs> อันนี้มันอันนี้เราต้องจ่ายอะไรเงี้ย
ประหยัดไว้ก่อน
เออประหยัดไว้ก่อนพี่สปอนเซอร์เราไม่มีแต่ว่าเราหวังว่าสักวันหนึ่งก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีมองเห็นเราเอง มองเห็นความตั้งใจในการทำงานของเราเองนะพี่เนาะอ่ะค่ำคืนนี้นะพี่นะอย่างที่บอกครับไม่หลอนมากก็หลอนน้อยอยากให้ทุกคนคิดดีทำดีพูดดีไม่คิดไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีทำคนอื่นเขาเดือดร้อนเนาะพี่เนาะนะครับนะฮะโตขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนมีอายุอย่างมีเหตุผลมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะเอานะพี่นะนะครับนะคอวยนะพี่นะนะฮะเรามีคอวยเราก็จะมีรวยพี่เรามีรวยเราก็จะมีหออ่ะใช่ครับนะฮะอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเละเทะเอายาไปส่งพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้านอนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วพรุ่งนี้เราพบเจอกันเวลาเดิมครับสามทุ่มครึ่งครับพี่สวัสดีครับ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 